ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่สองห้าปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องสบายสบายสไตล์คนถิ่นมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสี่คันรวดเลย สี่คันรวดเลยเป็นรถประมูลมาจากส่วนราชการ และรัฐวิสาหกิจนะครับ อ่าสี่คันรวดครับ อ่า มีรถอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาท่านชม ท่านชมทีละคันทีละคันนะครับ อ่าเป็นรถ อ่า สภาพดีสวยทุกคันสวยสวยทุกคันครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาชมรอบคันกันทุกกันก่อนนะครับ เดี๋ยวพามามาชมรถอีซูล็อกกี้คันนี้ รถอีซูล็อกกี้คันนี้ประมูลมาจาก มาจาก เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ประมูลมาจากการไฟฟ้าฝ่ายฝ่ายผลิตนะครับประมูลมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับผม อ่าเล่มทะเบียนพร้อมนะครับเล่มทะเบียนพร้อมครับ เดี๋ยวพาชมรอบคันนี้ เป็นรถสภาพสวยนะฮะเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วครับเก็บสีมาให้เรียบร้อยยางเก้าร้อยนะครับเป็นยางเก้าร้อยยางใหญ่ครับผม กระบะเป็นกระบะ กระบะดำของสามมิตรนะฮะของสามมิตร สามมิตรแท้ครับสามมิตรแท้ ครับผม หมายเลขทะเบียนเจ็ดหกห้าแปดกำแพงเพชรนะครับ คันนี้ สภาพสวย สภาพสวยนะครับ อีซูล็อกกี้ อีซูล็อกกี้ เป็นของสามมิตรแท้นะฮะกระบะของสามมิตรนะครับ ครับ อีซูล็อกกี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้า จดทะเบียนปีสามเก้านะครับจดทะเบียนปีสามเก้า ครับ สภาพสวย เก็บสีให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่เครื่องไม่หลวมไม่ไอไม่ดันนะครับรถทุกคัน เครื่องสภาพดีหมดไม่ไอไม่ดันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านชมภายใน สภาพภายในสวยนะครับ ภาพภายในสวย เบาะ ก็ยังกริบอยู่เลยครับ ภายในสวย กริบอยู่เลย คอนโซลก็สวยครับคอนโซลก็สวยแอร์เย็นนะครับแอร์เย็น เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เจ็ดร้อยสี่สิบหกครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดฮะแสนเจ็ดนะ เลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็นแอร์เย็น รถสวย รถสวยสภาพดี รถสวยสภาพดีครับ กระบะสามเมตรดำสามเมตร ยางเก้าร้อย เป็นรถของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับผม รถสวย เดี๋ยวราคาผมจะแจ้งท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมพาดูทุกคันก่อนครับผม ครับก็มาดูคันที่สองเป็นรถของ อ่าการท่าอากาศยานเชียงใหม่ รถคันนี้ไม่มีแอร์นะไม่มีแอร์ครับ ภาษีปีหกแปดเหมือนกัน รถอีซูล็อกกี้คันนี้ภาษี วันที่ สามสิบกันยาหกแปดนะครับสามสิบกันยาหกแปด รถคันนี้ภาษี สามสิบกันยาหกแปดเหมือนกันเป็นรถของการท่าอากาศยานคันนี้ไม่มีแอร์นะฮะ มิตซูบิชิ เป็นรถมิตซูบิชิ ครับรถคันนี้ไม่มีแอร์นะเป็นรถมิตซูบิชิเดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนเนาะ เป็นรถดัม เป็นรถดัม ของการท่าอากาศยานเชียงใหม่ เซตซีสวยนะครับเซตซีสวยยางอะไหล่ไม่มี เซตซีสวย เซตซีสวยทุกคันนะฮะเซตซีสวยทุกคัน ไฟติดครบ ไฟติดครบ เป็นยางเก้าร้อยเหมือนกัน ยางเก้าร้อยเหมือนกันครับ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งาน เครื่องแห้งๆครับเครื่องเครื่องแห้ง ไม่ดันไม่ไอทุกคันครับผม เซตซีสวย เซตซีสวยเซตซีใหญ่สวยครับ ภายในก็สวยครับภายในก็สวย ภายในก็สวยครับสวย คอนโซล เรียบร้อยดีครับคอนโซลก็สวยเบาะ เบาะไม่มีขาด อันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน เองนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ภายในก็สวยครับ ครับ เป็นรถของการท่าอากาศยาน รถคันนี้ เปิดราคาอยู่ที่ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รถดัมของการท่าคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทครับ สามแสนแปดหมื่น บาท รถหมายเลขทะเบียน แปดสามหกเก้าสามสาม นะครับ แปดสามหกเก้าสามสาม เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาทครับผม ครับ ส่วน รถคันนี้ หมายเลขทะเบียน แปดสาม เจ็ดหกห้าแปด คันนี้นะครับ อ่า เป็นรถประมูลมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะ อีซูล็อกกี้ อ่า เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาท อ่า เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไป ถ้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์แล้วแคป แคปหมายเลขทะเบียนส่งไปให้ เสี่ยชาติได้เลยนะครับ ว่าท่านชอบคันไหนถูกใจคันไหนนะครับ อ่ารถอีซูล็อกกี้คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หมายเลขทะเบียน แปดสามเจ็ดหกห้าแปด เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ ห้าแสน บาท ส่วนรถดัม มิตซู ของการท่าอากาศยานคันนี้นะครับ ทะเบียน แปดสามหกเก้าสามสาม แปดสามหกเก้าสามสาม ยี่ห้อมิตซูบิชิ ยี่ห้อมิตซูบิชิ เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท สามแสนแปดหมื่น บาท ครับ เรามาดูคันที่สามกันนะครับ คันที่สาม คันที่สามหมายเลขทะเบียน เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง อ่า เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง คันนี้เป็นรถ ประมูลมาจาก กรมทางหลวง ประมูลมาจากกรมทางหลวงนะครับ อ่า เป็นรถ อีซู เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า คันนี้สวยครับ ด้วยคันหมายเลขทะเบียน แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง อีซู เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ รถสภาพสวยประมูลมาจากกรมทางหลวง เป็นกรมรถของกรมทางหลวงนะครับ อ่า สภาพสวยสวยมากครับคันนี้ สภาพสวยมาก รถบรรทุก เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงนะครับ ยางใช้ได้เลยหกเส้นครับสภาพดีเซตซีสวย เป็นรถกระบะเปิดได้สามด้านนะครับเปิดได้สามด้านครับผม สภาพสวยมาก ภายในก็สวย ภายในก็สวยครับภายในก็สวยสวยมากนะครับ เบาะยังกริบอยู่เลยครับภายใน ภายในสวยมาก ครับผมภาษีสามสิบกันยาหกแปดเหมือนกัน ครับผม ก็มีตำหนิเบาะนิดเดียวครับสวยภาพสวยรถไม่มีผุนะสวยมากเลยครับ ประมูลมาจากกรมทางหลวงนะครับรถคันนี้ กระบะก็เป็นกระบะสามมิตรนะครับกระบะสามมิตร ครับผมครับครับถ้าใครสนใจรถคันนี้ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท อีซู เอ็น พี อาร์ ทะเบียน แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง กำแพงเพชรนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวผมจะโเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปคันสุดท้ายครับตอนนี้เราก็มาถึงคันสุดท้ายครับ อีซู เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าครับผมคันนี้เป็นรถประมูลมาจากกรมทางหลวงเหมือนกันกรมทางหลวงเหมือนกันครับเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนอันนี้ทำเป็นดัมเป็นข้อเกษตรดัมเกษตรแล้วนะฮะเป็นทำเป็นดัมเกษตรจดทะเบียนเป็นดัมเกษตรแล้วลูกค้าสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับผมสภาพสวยเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับทะเบียน แปดสามเจ็ดแปดศูนย์หก สีฟ้าสีน้ำเงินคันนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินครับเป็นรถของของกรมทางหลวงนะฮะของกรมทางหลวงครับดัมนี่เป็นของสามมิตรนะครับเป็นดัมสามมิตรครับผมภายในสภาพสวยเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วครับเพจอีซูอะไรยังติดอยู่สวยเบาะสวยไม่มีตำหนินะครับคอนโซลสวยครับผมแอร์เย็นแอร์เย็นครับ แปดสามเจ็ดแปดศูนย์หกคันนี้เลขไมล์อยู่ที่สองแสนหนึ่งนะฮะสองแสนหนึ่งหมื่น ครับผม ถ้าภายในสวยครับ สวยดูดี สวยทุกคันไม่มีผุนะครับสวยทุกคันไม่มีผุ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ท่านใดสนใจ รถ สี่คันนี้ ครับผม อีซู ล็อกกี้ มิซูบิชิ อีซู เอ็น พี อาร์ และ เอ็น พี อาร์ โนดอีกคันคันสีน้ำเงินนะครับ คันแรกก็เป็นประมูลมาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิต คันที่สองประมูลมาจากการท่า คันที่สามที่สี่ประมูลมาจากกรมทางหลวงนะครับ รถ อีซูล็อกกี้คันนี้ ถ้าท่านสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอส่งมาให้ เฮียชาติ add add ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ อีซูล็อกกี้คันนี้หมายเลขทะเบียนแปดสาม เจ็ดหกห้าแปด ราคา ห้าแสน บาท มิตซูบิชิทะเบียนแปดสามหกเก้าสามสาม ราคา สามแสนแปด หมื่น บาท อีซู เอ็น พี อาร์ สีเหลือง ทะเบียนแปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์สอง ราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท และ อีซู เอ็น พี อาร์ คอกสีฟ้าคอกเกษตร สีฟ้าคันโน้นราคา สี่แสนเก้าหมื่น บาท ถ้าท่านใดสนใจคันไหนก็สามารถ add ไลน์ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด หรือว่าท่านจะโทรมาเลยก็ได้นะครับ โทรมาเลยก็ได้ว่าท่านสนใจหมายเลขทะเบียนคันไหน ท่านสนใจคันไหนหมายเลขทะเบียนอะไร สามารถโทรแจ้ง เสี่ยชาติได้เลย ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ช่องสบายสบายสไตล์คนพลัดถิ่น ถ้าอยากได้รถดีราคาถูก ต้องเสี่ยชาติบ้าน ปลักไม้ดำ อำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ รถทุกคันการันตีได้ว่าสวยทุกคันดีทุกคัน สวยทุกคันดีดีทุกคัน น่าใช้ทุกคัน ท่านซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมรถทุกคันที่ซื้อกับเสี่ยชาติ นะครับ ที่ผมได้รีวิวไป ทุกคันมีเล่มทะเบียนทุกคันนะครับ สามารถ ซื้อไปแล้วก็สามารถโอนได้เลยของเป็นของแท้แน่นอนเลยครับ ครับผม อ่ารถ ทุกคันมีเล่มมีทะเบียนเรียบร้อย ท่านสามารถท่านถ้าท่านซื้อไปก็สามารถ โอนได้เลยครับ โอนได้เลยครับผม แจ้งย้ายโอนได้เลยนะครับ ถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัด ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้า ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ